ครับผมจะมาดูเหรียญ KUB หน่อยนะครับ หรือว่าเหรียญคลับนะครับคลับคอยคอยคลับ หรือโทเค็นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ได้สนใจว่าจะเป็นอะไร นะครับ แต่สนใจว่าตอนนี้ ราคาอยู่โซนไหนนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อดูกราฟนะครับ แล้วก็ ศึกษาแนวโน้มทิศทางนะครับ เพื่อที่จะประกอบในการลงทุนนะครับ แต่ทุกคนต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ผมเป็นเพียงแค่มาอัปเดตราคาล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 137 บาทต่ำจุดต่ำสุดวันนี้ประมาณ 133 นะครับ ก็ผมจะตี trend line ให้ดูนะครับว่า มีโอกาสลงอีกหรือขึ้นต่อไปนั้นเพื่อนๆต้อง ดูด้วยตัวเองนะครับ แต่ผมเนี่ยจะประมาณพยายามทำเทรนใหญ่ ๆ ที่มันมี gap ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ ดังนั้นแล้ว เมื่อตอนนี้ 130 ก็มันมาตามที่ผมคาดการณ์เลยนะครับ ที่ลงมานะครับ ลงมาตามคำพูดเลยนะครับ ด่านต่อไปนะครับ ถ้าเกิดหลุด 133 ก็เจอที่ 92 นะครับ เพื่อนๆเนี่ยผมถ่างกราฟให้ดูกว้างๆเลยนะครับ ก็ต่อต่อไปนะครับ ข้อต่อที่เปลี่ยนแปลงราคานะครับ ผมตรงนี้นะครับ โซนนี้นะครับเป็น step เลยนะครับเพื่อนๆนะ140ตอนนี้อยู่ยังไงนะครับ ดูแบบนี้เลย ผมย้อนดูในอดีตให้นะครับ เนี่ย โซน area นะครับ ล่าสุดวันนี้เขาลงมาที่แถวโซน ล่าสุดราคาต่ำสุดเลยนะ ในรอบหลายเดือนนะครับ 137 บาทนะครับ 133 นะครับเนี่ยโซนนี้ 133 ดังนั้นแล้วนี่คือเราดูได้นะครับ ตาดีร้ายตาร้ายเสียนะครับ ผมก็นี่คือเป็น trend line ที่ผม ฝึกตีไว้นะครับ เป็นแบบนี้เพื่อนๆคิดยังไงต่อครับ คิดว่ามีโอกาสย่อไหมครับ ช่วยพิมพ์คอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันได้นะครับ เพราะว่ารอลงทุนนะครับ อาจจะมีหลายๆคนที่คอมเมนต์เผื่อว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ดูตาม frame H4 นะครับ มีแท่งเทียนการกลับตัวหรือยังS4 นะครับทำท่ากลับตัว ถามว่าถ้าเกิดยืนเหนือได้ตรงไหนก็ต้องยืนเหนือ 160 ไม่ได้ถึงจะเป็นแนวทิศทางกลับตัวเป็นขาขึ้น แต่ตอนนั้นเราจะสายใช่แล้วนะครับ เพราะเรารอให้มัวกลับตัวอยู่ แต่มันชัวร์กว่า แต่อาจจะได้ราคาที่สูงกว่าก็แค่นั้นเองนะครับ นี่คือกราฟของ KUB นะครับนี่นะถ้ากลับตัวก็ไปโซนไหนก็เพื่อนๆก็ดูต่อนะครับเนี่ยโซนนี้ปั๊บ ไปที่โซนไหนนะครับโซนนี้นะครับ119หรือเปล่านั้นผมไม่รู้นะครับเนี่ยสิ่งที่รู้ก็คือถ้าเกิด break trend นี้ก็จะขึ้นกลับไปนะครับผม โอเค นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้อัปเดตสั้นๆ ครับผม